คุณคงเคยได้ยินกันมาบ่อยๆ ช่วงหลังๆเนี่ยว่าแสงสีฟ้าหรือ Blue Light ที่มาจากจอโทรศัพท์ จอคอมพิวเตอร์ หรือจอโทรทัศน์เนี่ยสามารถทำร้ายผิวเราได้เช่นกัน แต่ทีนี้เราได้ยินแต่เราก็อาจจะรู้สึกว่าช่างมันเถอะ เพราะว่าไม่ได้น่ากลัวเท่ากับแสงแดด คือแสงแดดเนี่ยต้องยอมรับความจริงนะครับว่ามาทั้งความแผดเผา ทั้งความร้อน ความ burn ความไหม้อะไรต่างๆ ก็เลยดูน่ากลัว แต่ทีนี้เนี่ยเจ้าแสง Blue Light นะครับหรือแสงสีฟ้าเนี่ยหลายคนก็อาจจะกังวลแค่ในเรื่องของสุขภาพทางสายตามากกว่า แต่จริงๆแล้วแสงสีฟ้าเนี่ยไม่ได้ทำร้ายเฉพาะสายตาเท่านั้นนะครับยังสามารถทำร้ายผิวของเราได้ด้วย ซึ่งพอมี Skincare แบรนด์หนึ่งนะครับเขาออกมาบอกว่าผลิตภัณฑ์ของเขาเนี่ยสามารถดูแลปกป้องและก็เยียวยาผิวที่ได้รับการทำร้ายจากแสงสีฟ้าได้ พี่ชัยก็เลยต้องไปหาข้อมูลเรื่องแสงสีฟ้าอย่างจริงจัง เพราะกำลังสงสัยว่าเฮ้ยมันต้องมี Skincare ที่สร้างสรรค์คิดค้นขึ้นมาเพื่อแสงสีฟ้าโดยตรงเลยเหรอ คุณพอได้ไปทำความรู้จักกับเขาอย่างจริงๆจังๆนะฮะชัยถึงกับกรี๊ดเลย แสงสีฟ้านะครับ จริงๆแล้วเนี่ยมีชื่อหรือศัพท์ทางเทคนิคที่ชื่อว่า High Energy Visible Light ชื่อย่อของเขาก็คือ HEV นะครับ หรือชื่อเรียกสั้นๆ ที่เราเรียกกันทั่วไปก็คือ Blue Light นั่นเองนะครับ ทีนี้เจ้าแสง Blue Light จริงๆแล้วก็คือเป็นแสงประเภทหนึ่งในสเปกตรัมของแสงธรรมชาติ หรือแสงอาทิตย์นั่นเองนะฮะ คือเราทราบกันดีนะครับว่ารังสี UVA และ UVB เป็นสาเหตุหลักๆเลยที่ทำให้ผิวของเราเนี่ยร่วงโรยก่อนวัย เพราะว่าเขาไปทำให้เกิดอนุมูลอิสระในผิวนั่นเอง แต่นอกจากรังสี UVA และ UVB แล้วเนี่ยนะครับ ก็ยังมีแสงสีฟ้าหรือเจ้า HEV ที่อยู่ในแสงแดดนี่แหละนะครับ มากระตุ้นอีกนะฮะทำให้ผิวของเราเนี่ยเกิดอนุมูลอิสระ ซึ่งเป็นตัวการที่ทำให้เกิดริ้วรอยก่อนวัยทำให้เกิดเป็นฝ้าเป็นกระสีผิวไม่สม่ำเสมอ ก็แปลว่ามีทั้ง UVA UVB มีทั้ง Blue Light นั่นเองนะครับ tag team ทำร้ายผิวเรา จริงๆ แล้วแสงสีฟ้าเนี่ยนะครับเขามีข้อดีอยู่เหมือนกันนะฮะก็คือเป็นแสงที่ช่วยทำให้เรารู้สึกตื่นตัว เป็นแสงที่ทำให้เรามีอารมณ์สดชื่นแจ่มใส แล้วก็เป็นแสงที่ช่วยให้ cycle ในการหลับและการตื่นของเราเนี่ยนะฮะเป็นไปอย่างปกตินั่นเอง แต่ทีนี้เรามาดูข้อเสียของเขากันบ้างที่ทำให้ชัยกรี๊ดก็คือว่าแสงสีฟ้าสามารถทะลุทะลวงเข้าไปในผิวของเราเนี่ยได้ลึกกว่ารังสี UVA และก็ UVB อีกนะคุณ ซึ่งแสงสีฟ้าเนี่ยนอกจากจะอยู่ในธรรมชาติแล้วก็คือมากับแสงอาทิตย์แล้วเนี่ยนะครับ เรานะฮะก็ยังนำพาเขาเข้ามาในบ้านด้วยตัวเราเองด้วยนะฮะก็คือแสงสีฟ้าเนี่ยมาได้ทั้งจากหลอดไฟส่องสว่างที่เป็นหลอดฟลูออเรสเซนซ์นะครับหรือหน้าจอคอมพิวเตอร์ จอโทรศัพท์ จอโทรทัศน์นะฮะต่างๆ ซึ่ง เวลาที่เราเข้าบ้านตอนกลางคืนแล้วเนี่ยเรารอดจากรังสี UVA UVB แล้วใช่ไหมฮะ แต่เราไม่รอดจากแสง Blue Light เพราะว่ามาจากทุกทิศทุกทางในบ้านเลย แปลว่าผิวเราเนี่ยนะครับโดนทำร้ายจากแสงสีฟ้าเนี่ยทั้งในตอนกลางวันและก็ตอนกลางคืน นี่ก็อาจจะเป็นอีกสาเหตุหนึ่งนะครับที่บางคนใช้ Skincare มากมายหลายอย่างแล้ว แต่ว่าหน้าก็ยังคล้ำยังหมองดูไม่สดใสนะครับเพราะว่า Skincare ที่ใช้อยู่เนี่ยอาจจะมี antioxidant ไม่เพียงพอนั่นเองฉะนั้นวิธีการรับมือนะครับกับ Blue Light หรือแสงสีฟ้าที่ดีที่สุดอีกทางหนึ่งก็คือการใช้ Skincare ที่มีส่วนผสมนะครับช่วย antioxidant อย่างมีประสิทธิภาพ โดยเฉพาะส่วนผสม antioxidant ที่มาจากพืชเชื่อชัย ข้างหน้าชัยตรงนี้นะครับก็คือ Skincare แบรนด์ที่ชื่อว่า POSITIF นะครับซึ่งถ้าจำกันได้เนี่ยชัยเคยพูดถึง POSITIF ไปหลายครั้งมาก แล้วก็ POSITIF เนี่ยเป็นแบรนด์แรก ๆ เลยนะครับที่ชัยมารีวิวตั้งแต่มีรายการเชื่อชัยมา วันนี้เรามาพูดถึง Skincare ไลน์ที่ชื่อว่า Phyto Blanc Luminessence Collection นั่นเองนะครับเป็นคอลเลกชันที่อุดมไปด้วยสารสกัดที่ช่วย antioxidant ซึ่งประกอบไปด้วยดอกไม้สีชมพู 4 ชนิดจากประเทศญี่ปุ่นนะครับก็คือดอกอุเมะโบตันซากุระ แล้วก็ซึบากินั่นเอง เขาใช้เทคโนโลยีล้ำมากนะครับในการสกัดเอาดอกไม้ 4 ชนิดเนี่ยนะครับออกมาเพื่อมา antioxidant ให้กับผิวเราปกป้องผิวเราจากแสงสีฟ้าในตอนเช้า แล้วก็มาช่วยบำรุงผิวของเราในตอนกลางคืนด้วย ทีนี้ตอนแรกที่เขาออกลายนี้มาเนี่ยเขาจะมีตัวน้ำตบดอกอุเมะกับเซรั่มที่ออกมาคู่กัน แต่ล่าสุดเขามาครบลายแล้วนะครับเขาออก Phyto Blanc Luminessence Cream นะฮะเอามาปิดล็อกความชุ่มชื่นในตอนท้ายให้ครบลายเลยทั้ง 3 ชิ้นนี้ แล้วราคาดีมากราคาแบบว่าเลอค่าราคาน่ารักสุดๆนะฮะ ฉะนั้นเรามาไล่ทีละอย่างกันละกันนะครับ น้ำตบดอกอุเมะขวดนี้นะฮะหรือชื่อเต็มของเขาคือว่า Phyto Blanc นะครับ Luminescent Lotion นั่นเองนะครับก็คือหลังจากล้างหน้าเสร็จ คุณก็ใช้น้ำตบนี้เป็นสิ่งแรกนะฮะเทใส่ฝ่ามือ แล้วกลิ่นก็แบบว่าหอมสะอาดนะฮะใช้แล้วเนี่ยก็จะช่วยทำให้ผิวของเราเนี่ยครับดูสดใสขึ้น ช่วยเตรียมผิวให้พร้อมสำหรับการบำรุงผิวในขั้นตอนต่อไป พอเราลงน้ำตบใช่ไหมฮะกดไปที่ผิวเรียบร้อยแล้วนะครับคุณก็ลงเซรั่มขวดนี้ตามนะฮะ หุยคุณเซรั่มซึมเร็วมาก เนื้อเบายังกระน้ำเลยคุณ ไม่รู้สึกว่าเหนอะหนะเลย ใครที่ผิวมันเนี่ยจะ love มาก ๆ เพราะว่าเนื้อซึมเร็วมาก ๆ เลยนะฮะ ยิ่งผู้ชายเนี่ยจะยิ่งชอบ คุณก็ไล่ step นี้เลยนะ น้ำตบเซรั่มแล้วก็มาเป็นครีม ทีนี้ก็มาเป็นตัวเนื้อครีมบ้าง คุณแค่ดู จากกระปุกนี่นะครับ ก็รู้สึกว่าเนื้อดูนุ่มเบามากเลยนะฮะเดี๋ยวลองลูบไปอุ้ยลื่นมากนะฮะแล้วก็นุ่มมากคุณเขาเนี่ยแม้จะมีดอกไม้สีชมพู4ชนิดที่มาจากญี่ปุ่นใช่ไหมครับแต่ว่าไม่ได้มีกลิ่นแบบว่าดอกไม้ดอกไม้อะคุณจริงๆแล้วเนี่ยทั้ง3ชิ้นเนี่ยเป็นกลิ่นที่ดูแบบสะอาดอ่อนโยนเนี่ยรู้สึกว่าไม่ได้มีกลิ่นน้ำหอมอะไรที่ทำให้เวียนหัวหรือปวดหัวนะฮะขวดนี้น้ำตบดอกอุเมะอันเลื่องชื่อของ POSITIF 100 ml อยู่ที่630 บาทในขณะที่เซรั่มขวดนี้นะฮะซึ่งเป็นเซรั่มที่เนื้อเบาซึมเร็วมาก 35 ml 880 บาทและกระปุกครีมที่ออกมาใหม่ล่าสุดนี้นะครับก็คือ Phyto Blanc Luminessence Cream นะฮะ30 กรัมนะฮะอยู่ที่790 บาทคุณ3ชิ้นนี้รวมกันอยู่ที่ 2,300 บาทเท่านั้นคุณเฮ้ยราคาดีมากคุณแล้วก็เป็นไซส์แบบปกติไม่ใช่แบบว่าเป็นไซส์จิ๋วเป็น travel size ด้วยนะ ทีนี้เดี๋ยวเรามาเจาะกันที่ส่วนผสมดอกไม้สีชมพู 4 ชนิดกันนิดนึง เริ่มจากดอกอุเมะนะครับหรือดอกบ๊วยนั่นเอง เป็นดอกไม้ที่ช่วยลดกระบวนการไกลเคชันในผิวนั่นเองนะครับ อธิบายให้ฟังอย่างนี้ ผิวของคนเราเนี่ยนะฮะถ้าคุณสังเกตดูเมื่อคุณอายุมากขึ้นเนี่ยผิวจะเริ่มหมองเริ่มซีดขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆมันเกิดจากการที่ผิวเราเกิดกระบวนการไกลเคชันถ้าให้เข้าใจง่ายที่สุดก็คือน้ำตาลไปจับตัวกับคอลลาเจนคอลลาเจนก็จะแข็งแล้วก็เปราะพอแข็งแล้วก็เปราะก็เกิดการแตกแล้วก็หักง่ายใช่ไหมฮะพอหักง่ายปุ๊บมันก็ทำให้ผิวของเราเกิดริ้วรอยพอผิวของเราเกิดริ้วรอยขึ้นผิวก็เสื่อมแล้วก็ทำให้ผิวเราเนี่ยไม่เรียบเนียนไม่สม่ำเสมอประสิทธิภาพในการสะท้อนกลับเวลาที่แสงตกกระทบของผิวมันก็ลดลงหน้าเราก็เลยดูไม่สดใสนั่นเองมันก็เลยทั้งซีดทั้งเหลืองฉะนั้นเนี่ยเจ้าดอกอุเมะเนี่ยนะครับจะมาลดกระบวนการไกลเคชันตรงนี้ก็ช่วยรับมือกับแสงสีฟ้าแล้วก็ช่วยทำให้ผิวของเราเนี่ยกลับมาดูสดใสขึ้นทีนี้ต่อมานะครับก็คือดอกซากุระดอกซากุระเนี่ยเขาบอกว่ามีประสิทธิภาพในการ antioxidant สูงอีกเช่นกันเป็นดอกไม้ที่เต็มไปด้วยกรดอะมิโนนะครับช่วยสร้างกำแพงผิวแล้วก็ปกป้องผิวนะฮะอันนี้ส่วนผสมที่2แล้วนะส่วนผสมที่3ที่มาจากดอกไม้สีชมพูก็คือดอกโบตันดอกโบตันเนี่ยนะครับมีคุณสมบัติแทบจะครอบจักรวาลเลยก็ว่าได้นะครับในการดูแลผิวทั้งในเรื่องของความยืดหยุ่นความกระชับริ้วรอยความสดใสต่างๆแน่นอนนะครับก็ช่วย antioxidant ช่วยปกป้องผิวจากแสงสีฟ้าได้อีกเช่นกันสุดท้ายก็คือดอกซึบากินะครับดอกซึบากิเนี่ยนะฮะนอกจากจะช่วย antioxidant ได้แล้วนะฮะแล้วก็ช่วยปกป้องผิวจากแสงสีฟ้าได้แล้วยังเด่นในเรื่องของการให้ความชุ่มชื่นให้ผิวของเราเนี่ยดูอิ่มเอิบมีน้ำมีนวลแล้วก็ดูมีความยืดหยุ่นด้วยฉะนั้นเมื่อใช้ทั้งผลิตภัณฑ์ทั้ง3ชิ้นไม่ว่าจะเป็นตัวน้ำตบตัวเซรั่มหรือตัวครีมใช้เป็นประจำอย่างต่อเนื่องทุกวันทั้งเช้าและเย็นนะครับผิวคุณก็จะได้รับการปกป้องจากแสงสีฟ้าทั้งในตอนเช้าและตอนกลางคืนแล้วก็จะช่วยให้ผิวของคุณเนี่ยดูสดใสและอ่อนเยาว์ยาวนานยิ่งขึ้นเชื่อชัย อยากได้กันแล้วใช่ไหมครับ ถ้าอยากได้นะครับ สามารถสั่งซื้อ POSITIF ได้ผ่าน LINE นะครับ ก็คือ @POSITIF หรือทาง Facebook ก็คือ POSITIF Thailand หรือจะสั่งซื้อผ่านทางออนไลน์ก็ได้นะครับ ก็คือผ่าน Lazada และก็ Shopee ทีนี้ชัยไปดีลโปรโมชั่นมาให้คุณแล้วนะฮะ ถ้าคุณสั่งซื้อ POSITIF นะครับ ทั้ง 3 ชิ้นต้องซื้อครบ 3 ชิ้นนะ ผ่านทาง LINE นะครับ ก็คือ @POSITIF หรือผ่านทาง Facebook ก็คือ POSITIF Thailand นะครับ แล้วบอกว่ามาจากรายการเชื่อชัย คุณจะได้รับของขวัญไปเลยทันทีนะครับ เป็น Skincare จาก POSITIF ไซส์จริง 1 ชิ้น ซึ่งโปรโมชั่นนี้มีไปเรื่อยๆ ไปเรื่อยๆนะฮะ ฉะนั้นเนี่ยต้องรักเชื่อชัยให้มาก แล้วก็ซื้อให้ครบทั้ง 3 ชิ้น แล้วบอกว่ามาจากรายการเชื่อชัย